ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ถอดฝาติดไปแล้วครับ โอ้โห ฟิลเตอร์ครับ acv ห้าสิบ acv ห้าสิบ ครับ ฝาปิดอยู่นี่ นะครับ acv ห้าสิบ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ low pressure ขึ้นสี่สิบ high สองร้อยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็คือตรงนี้เยอะมาก โอเคนะครับ ตอนนี้เราถอด ถอดแผง เอ ซี ห้าหนึ่ง นะครับ ไปห้าศูนย์ไม่ได้ห้าหนึ่ง acv ห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ก็ body เดียวกันนะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ก็ ตัวเดียวกันนะครับ body อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่มันต่างกันที่ปีนะครับ แต่ option ก็อาจจะต่างกันนิดนึง แต่ body เหมือนกันหมดห้าหนึ่งห้าศูนย์ ดู ดูคล้ายๆกันนะครับ เอาแล้วครับแผงคอนเซอร์โอ้โหน้ำมันดำเหมือนกันนะเนี่ย เอาเอาไปก่อน เฮ้ยร้อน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 ครับร้อน ร้อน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  ร้อนมากครับร้อนมาก ถอดคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ตอนนี้มีรถทำ ถนนหนทางอยู่ แล้วก็ทำท่อ อ่า อ่า โอ้ ผมถอดแผงมาแล้วนะครับถอดแผงแล้ว ถอดแผงแล้ว ถอดคอมแล้วนะครับ คอมอยู่นี่ คอมออกมาคอมออกมาแล้วนะครับคอมออกมาแล้ว ดู control ดำดำเมี่ยมเลยครับ control วาล์วดำเมี่ยมเลยครับ control วาล์ว โอ้โหไส้ dryer นะครับไส้ dryer ออกมานี่ก็ ดำสุดๆเลยครับ โอ้โหเป็นผงเป็นผงเลยครับเป็นผง อันนี้ก็โหตันสนิทนะครับ ไส้กรอง โอ้ดำมากนะครับ นี่ไม่ไม่น่ารอดนะคอมนะครับ ตัวไส้กรอง dryer นี่ก็ตันสนิทเลยครับโอ้โห สุดยอดความตันไส้ dryer ก็ดำเมี่ยมเลยครับ อืมนี่ฉีดน้ำก่อนนะครับฉีดน้ำก่อน แล้วก็ลงน้ำยา อ่าเม็ดทรายเต็มเลยครับ เม็ดดินเม็ดทรายเต็มเลย คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับจะล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ใหม่ดูสภาพก่อนดูสภาพก่อนล้างก่อน นะครับ ดูสภาพก่อนล้าง แผงล้างไปแล้วนะครับ แผงล้างไปแล้วเดี๋ยวฉีดน้ำอีกหน่อยนึง แผงล้างไปแล้วนะครับก็ได้อยู่มันจะแผงล้างไปแล้ว เราทำความสะอาดอีกหน่อยนึง ล้างคอมเพรสเซอร์ก่อน แอร์ก็ล้างให้แล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ เราเปลี่ยน control วาล์วใหม่นะครับทีนี้จะ คอมเพรสเซอร์ก็ ล้างแล้วแต่น้ำมันดำมากนะครับนี้ ล้างให้แล้วครับ ล้างให้แล้วครับ คอม ใช้ดีแล้วคอมไม่พัง เดี๋ยวรอ ล้างแผงต่อครับล้างแผงต่อ คอมเพรสเซอร์แอร์ล้างให้แล้วครับ ดำๆนี่ก็ดูดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับฉีดน้ำไล่อีกรอบนึงครับ หลังยังดำเลย หอมยังดำเลย กลับด้านกลับด้าน กลับด้านบ้าง น้ำนี่ไม่ใช่น้ำอัดฉีดนะครับนี่เป็นน้ำปั๊มน้ำธรรมดานะครับแต่น้ำอัดฉีดตาม นั่นไม่ได้นะครับน้ำอัดฉีดช่วงนั้นมันจะแรง มันทำให้ฟินคอยล้มได้นะครับ แต่พวกนี้น้ำไม่แรงนะครับน้ำแรง อ่าไม่แรงที่ทำให้ฟินคอยล้มนะครับเนี่ยพวกนี้ฉีดฟินคอยจะไม่ล้มนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำอัดฉีดอัดฉีดตามปั๊มน่ะแรงนะครับ พวกนี้มันเป็นน้ำปั๊มน้ำเฉยๆความแรงมันไม่แรงขนาดที่ทำให้ฟินคอยล้มได้นะครับพวกนี้ น้ำพวกนี้ เออ เป็นน้ำปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำที่เราใช้ปั๊มน้ำ กันนี่แหละครับปั๊มน้ำตาม บ้าน ใช้ฉีดน้ำปั๊มน้ำ พวกนี้น้ำมันจะไม่แรงแต่มันก็ ใช้ได้ครับ แผงสกปรกมากครับข้างข้างนอกข้างในข้างในก็โหน้ำมันดำครับน้ำมันดำต้องล้างระบบภายในด้วย เอ สิบเอ็ด ด้วยนะครับ โอเค
ขอให้มันหายพี่มันบางทีมันขับไปผมไม่ได้
เปลี่ยนไส้เอใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวกรองใหม่ แผงเสร็จเรียบร้อยคอมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สะพงสะพานเสร็จเรียบร้อยวาล์วเสร็จเรียบร้อย กันชั้นวาล์วเสร็จเรียบร้อย มองไม่เห็น รถคันนี้ทำเสร็จแล้ว แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนไม่ดีนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนให้ใหม่นะครับ นะครับ เพราะว่าความร้อนมันสูงมาก high pressure สูงก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่ามันระบายความร้อนไม่ออกอาจจะเกิดการตันก็ได้ครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ให้ใหม่นะครับข้างหน้าเนี่ย ด้านหน้านี่เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ให้ใหม่ ว่าของเก่ามันระบายไม่ออกครับ ระบายไม่ออกก็ทำให้ซีลริงแตกนะครับก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ ตอนนี้ high pressure ก็ขึ้นร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้ว high pressure ไม่สูงครับตอนนี้แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีนะครับ ไม่ถึงสองร้อย high pressure อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินสองร้อยนะครับ high pressure ก็อยู่อยู่ประมาณนี้นะครับ high pressure ร้อยร้อยแปดสิบ low อยู่ที่ยี่สิบนะครับ ตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ low ยี่สิบ high สองร้อยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาตรฐานนะครับ ของระบบแอร์รถยนต์ ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ ลงสี่องศา เปลี่ยนแผงให้ใหม่นะครับ แผงเดิมใช้ไม่ได้นะครับ แผงเดิมเย็นไม่ดีนะครับ ความร้อนสูง high pressure สูง